สวัสดีครับผม ผมสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มาพอกันตอนแรงๆครับผม ครับ ตอนนี้แอดก็อยู่ที่ วัดศรีดารามครับผม กะ บอได้มาที่วัดศรีดาราม โดนพอสมควรครับผม นะครับมื้อนี้มา หาแนวทางตัวเลขฝากตอน เอฟ ซี ครับ นะครับมื้อนี้มา มาซ้อมๆครับผม มาซ้อมๆเบิ่งแนวทางตัวเลขของ หลวงพ่อสื่อพญานาคครับ ก่อนหน้านี้แอดเคยลงแนวทางตัวเลขของ หลวงพ่อ สื่อพญานาค น่าจะประมาณสามงวดได้ครับผม นะครับน่าจะประมาณสามงวดนะครับผม สามงวดที่ลงไปเข่าสองงวดครับ ครับเข่าสองงวด นะครับหลังจากนั้นก็ ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะครับก็เลยบ่ได้มาติดตามแนวทาง ตัวเลขกับปูจ้าเถื่อ นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็ ช่วงแรกๆก็ตามกันเยอะดอกครับผม เพราะว่า ตัวเลขมัน ให้ว่าลงสามงวดเข้าสองงวดก็ถือว่า น่าสนใจนะครับหลังจากนั้นเพิ่นก็ติดตามมาแต่ว่าแอด บ่สามารถเดินทางมาได้ครับผม ติดต่อปูมาปูก็ว่า <laughs> ปูบ่ว่าจังไรครับผม ติดต่อมา ปูบ่ได้ ส่งแนวทางให้ นะครับ ก็ เท่าที่เคยเขามาปูเพิ่นว่าถ้าอยากได้ก็จังค่อยมาเอาว่าซั่น นะครับ เพิ่นบ่ส่งให้ให้ทางไลน์ครับ ก็เลยเอาจังใดก็ มาลองเบิ่งจักงวด นะครับมื้อนี้เขามาถึงนะครับก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยสนทนา กับปูครับผม นะครับแต่ว่ามื้อนี้ครับ ปูบ่ให้แนวทางครับ แต่ ปูเทศนาธรรมสู่ฟัง นะครับ สิหมุนไปยังว่าสั่นปูว่าครับ หมุนคือจังลอกเกียนนี่บอกว่าสั่นปูว่า มาหาแต่แลนตามแลนน้ำมันดอกตัวเลข ปู่ว่าวาสนาคนเฮาหอดวางหอดเวลามา มันกะสิมาเองสิแลนวิ่งเต้นหยังก็ดอแท้ว่าซั่น อันนี้คือปู่บอกนะครับเนาะ ปู่ก็เลยชี้ไปเบิ่งดูล้อเกวียนว่าซั่นปู่ว่า หมุนจังได หมุน บ่ว่าสิหมุนไปจังไดมันก็หมุนกลับขึ้นมาหม่องเก่า นะครับบ่ได้ต่างจากเข็มนาฬิกานะครับ บ่ว่าสิ แลนเร็วแลนช้าเข็มสั้นเข็มยาวเข็มกลาง หมุนก็หมุนอยู่ตลอดตัวเจ้าของปู่ว่า <laughs> งวดนี้ถือหลายๆงวดหน้าก็ซื้อหมดหลายๆกว่าจะมาถูกอีกรอบนึง ถูกหมื่นสองหมื่นกับพากันดีใจว่าซ่านว่าสั่นปู่ว่า <laughs> คิดพ่อว่าล่ะเจ้าของซื้อหมดไปเท่าใดแล้วว่าสั่น <laughs> กว่ามันจะหมุนกลับมาถูกอีกรอบนึงนะได้เงินก็ดีใจว่าสั่นว่าได้แท้มันได้เงินเจ้าของขึ้นมาจักได้จักได้ทุนจักได้กำไรจักขาดทุน บ่พากันคิดบ่พากันอ่านว่าสั่น <laughs> อันนี้คือปู่เว้าครับผม ปู่ แอดก็ได้แต่ยิ้มยิ้มนะครับ มันก็แม่นความปู่ว่าล่ะครับนะครับมันก็แม่นความปู่ว่าอีหลีบ่ผิดดอก นะครับแต่ว่ามันก็ ก็อยู่บ่ได้คือเก่าครับผมว่าจังไดก็ต้องติดตามหาแนวทางคือเก่า นะครับก็เลยถามปู่ว่าปู่ ตั้งใจมาไกลๆปู่บ่มีแนวทางให้เลยบ่งวดนี้ ปู่ก็เลยชี้มือไปต้นเสานั่นไปเบิ่งเอาว่าซั่น วาสนาไผมันเด้อว่าซั่นนะครับ มานี่ อันอยู่ต้นเสาหัน บ่แม่นหยังนี่ครับบ่แม่นตัวเลขปู่บ่ได้เขียนตัวเลขไว้ให้ครับผม แต่ว่าอันที่ติดอยู่ต้นเสาหันเป็นซากงูครับผม นั่นละว่าซั่นปู่ว่า งด อ่า มันตายอยู่แถวๆนี่ล่ะว่าซั่นพอดีปู่ อ่ากวดล้านไปนะครับกวดล้านไปกวดตาด ก็เลยไปพ้อซากงู ปู่ก็เลยเอามาติดไว้วาสนาไผมันเบิ่งเอาเด้อว่าซั่น นะครับซึ่งซากงูกะ นี่แหละครับ นะครับ คดเป็นตัวเลขนะครับแต่ว่าแหงตายได้โดนแล้วครับ แหงตายแหงตายก็คิดว่าน่าจะตายโดนแล้วล่ะจนแห้งนะครับ แต่ว่านี่ เห็นเป็นตัวเลขครับผม เอาลองลองซอยกันพิจารณาเบิ่งครับผมว่าเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับ เบิ่งว่าจะเห็นเป็นตัวเดียวกันกับแอดบ่ครับ ครับ นะครับนี่ก็เป็น ซากงูปริศนาเนาะครับเนาะ อันนี้ ปู อ่าหลวงหลวงพ่อสื่อพญานาคนะครับ ปูเพิ่นว่าเอาเนี่ยละว่าสั่นครับผมบอกว่า เบิ่งเอาว่าสั่น บุญไผบุญมั่น ปูว่า <laughs> แอดกันเลยมานั่งพิจารณาไปยืนพิจารณาอยู่แป๊บหนึ่งครับผม เป็นงูสาครับผม นะครับแห้งนะครับมันอันนี้มันตายเองครับคดตายอยู่พอดีปูเพิ่นกวดตาดไปเพิ่นก็ อ่ากวดล้านวัดครับผมเพิ่นก็ไปเจอนะครับ เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะปริศนาเด้อเบิ่งเอาเองซั่นแต่ว่าแอดว่าเบิ่งแล้วน่าจะมีเลขอยู่สามตัวครับผม ส่วนหัวอยู่ข้างบนนะครับคดคดลงมา คดคดลงมาคดเป็นเลขหกนะครับ ตัวที่แรกครับผมตัวที่อยู่ด้านบนตัวยุกลางนี่ ตัวยุกลางนะครับถ้าเบิ้งอีก เบิ้งได้เป็นสองตัวครับนะครับ เป็นเลขสามกับเลขหกก็ได้ครับผม ส่วนตัวล่างสุดนี่เบิ้งจังไดกะ เป็นเลขแปดครับผม นะครับนี่แหละครับก็ได้ตัวเลขหกสามแปดหรือว่าสั้นอ่าอีกตัวนึงก็คือหกหกแปดครับ นะครับปูเพิ่นบ่ได้บอกเป็นตัวเลขคือเก่านะครับปูเพิ่นบอกว่าเอาตัวนี้ไปเป็นปริศนานะครับเพราะฉะนั้นกัแอดก็เลย มาพิจารณาแล้วก็ เบิ่งออกมาเป็นตัวเลขนี่แหละครับ ส่วนตัวเลขเก้าสี่ครับผมตัวเลขเก้าสี่เห็นอยู่เสาครับผม เสาที่อันนี้ติดอยู่ครับผม ปูเพิ่นเอามาแปะไว้ที่ต้นเสานะครับ แต่ว่าเลขเก้าสี่นั่นบ่ได้อยู่ใน บ่ได้อยู่ในซากงูนี่ครับ แต่ว่าแอดเห็นอยู่เสาเห็นเลขเก้าสี่อยู่นะครับ คิดมักครับผมก็เลย อ่าเขียนลงมาให้นำนะครับ เอาจังใดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ปริศนาหลวงพ่อสื่อพญานาคครับ นะครับตัวเลขที่แอดแปลได้มีหกสามแปดมีหกหกแปดนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเลขเก้าสี่ที่เห็นอยู่ต้นเสานะครับจังใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม ก็ให้ เป็นเพียงแนวทางครับเนื่องจากว่ามันบ่ได้ เลขเป็นโตคือเก่าครับผม นะครับ งวดหน้าบ่แน่ใจว่า ปูเพิ่นจะให้แนวทางอีกคือเก่าบ่นะครับ แต่ว่างวดนี้ปูเพิ่นบอกให้เบิ่งเอาอยู่ในนี้โลดนะครับเดี๋ยวจังไดถ้าสมมุติว่า งวดนี้ อ่า มันเข้าหรือใกล้เคียง นะครับ เดี๋ยวแอดก็จะตามต่อให้ครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขของหลวงพ่อสื่อพญานาค นะครับ ช่วงแรกๆที่ไปติดตามแนวทางของปูนะครับกับเขาสองงวดสองงวดติดนะครับงวดที่สามมันหลุดครับ ครับงวดที่สามมันหลุดแอดก็ หลายอย่างหลายแนวครับก็เลยบ่ได้เดินทางไป นะครับบ่ได้ไปติดตามนะครับหลังจากนั้นก็มีเสียงเรียกร้องเข้ามา ค่อนข้างที่จะหลายหลายเสียงอยู่ครับนะครับแอดก็เลยอ่ะไปติดตาม อ่ะให้ให้เพิ่นจักหน่อยครับ อ่ะ ลองดูพิจารณาครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ